ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ เรือนจำกลางอุดรธานีลงนามบันทึกข้อตกลงกับหน่วยงานในจังหวัดอุดรธานีเพื่อพัฒนาผู้ต้องขังคืนคนดีสู่สังคม นายสาโรจน์แสงอรุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในการทำพิธีลงบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานเครือข่ายเพื่อแก้ไขพัฒนาผู้ต้องขังคืนคนดีมีคุณค่าสู่ชุมชน โดยมีตัวแทนหน่วยงานเครือข่ายประกอบด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี หอการค้าจังหวัด วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยว วิทยาลัยสารพัดช่าง ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน และกศน.จังหวัดอุดรธานี ในการพัฒนาบุคลากรจัดการเรียนการสอน ฝึกอบรมดนตรีและวัฒนธรรมพื้นบ้าน แนะนำอาชีพอิสระให้กับผู้ต้องขัง เมื่อพ้นโทษถูกปล่อยตัวก็จะสามารถนำวิชาชีพหรือสิ่งต่างๆ ที่ตนได้อบรมกลับไปใช้ทำอาชีพ และอยู่กับสังคมได้อย่างปกติสุข เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดี
ชาวอุดรเป็นคนขยัน